ครับ ก็สรุปเลยแล้วกันนะครับว่าเอาเงื่อนไขของเซตเลยนะครับเงื่อนไขของเซตก็คือว่า เดี๋ยวก่อนเงื่อนไขคือ concept ใหญ่ก่อนว่าคิดว่าเซตเนี่ยไปไม่ไกล ในเดือนนี้และก็เดือนหน้าที่เหลือนะครับให้ระวังว่าเซตอาจจะ peak เนี่ย ไม่เกิน 1,700 ต้นๆนะครับถ้าขึ้นนะครับหรือว่าอาจจะสามารถถอยเลยก็ได้
อืม
นะครับก็แสดงว่าเหลืออีกแคบมากในสายตาผมทีนี้ถ้ามันจะดีเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะรออัปเดตแล้วกันนะครับนะแต่โดยหลักการก็คือว่าให้รออยู่เหนือ 1,700 สักระยะหนึ่งแล้วเราค่อยมาพยายามเล่นใหม่
อืม
โดยคร่าวๆนะครับนะโดยคร่าวๆแต่ว่าเดี๋ยวเราเข้าไปในรายละเอียดวันนี้กับพรุ่งนี้ก่อนนะครับว่า
ครับ
ในระดับนาทีเนี่ยเราสร้างเงื่อนไขไว้ตรงตัวเลขตรงๆเลยนะครับว่าให้ทำอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับคือถ้าเกิดวันนี้นะครับหลุด 1677 ให้คาดว่าจะลงมา 1668 นะครับหรือ 1662 นะครับ
อืม
แล้วคาดว่าตรง 1662 เนี่ยน่าจะเด้ง ไม่ว่าจะเป็นขาขึ้นหรือขาลงก็น่าจะมีเด้ง นะครับเพราะฉะนั้น 1662 163 เนี่ยโดยหลักการเข้าซื้อ ส่วนใน 1668 169 เนี่ยไม่แน่ใจ นะครับเพราะเป็นแนวปิดแกปแต่ถ้าวันนี้เนี่ยนะครับหรือว่าพรุ่งนี้ก็ตามเนี่ยมีการเกิน
ครับ
1686 ให้สันนิษฐานว่าจะไปที่ 1,690 ถึง 97 แล้วตรง 1,690 ถึง 97 เนี่ย ให้ขายซ้ำโดยหลักการ
อืม
จบง่ายๆอย่างนี้เลยครับคือ
เดี๋ยวก่อนนะก็ช้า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 ๆก็คือรอบใหญ่เนี่ยไปอีกไม่ไกลเอางี้ดีกว่ารอบนี้ไปอีกไม่ไกลนะครับรอบสั้น
คิดอย่างนั้น ครับ
ก็อาจจะยังลงไม่จริงให้ดูแกลบที่คุณกีรติบอกใช่ไหมกำลังจะพูดอย่างนั้นหรือเปล่า
รอบสั้นเนี่ยลงจริงไม่จริงเนี่ยไม่รู้นะครับแต่รู้อยู่อย่างหนึ่งมันจะเรียกว่ารู้ไหมจะคาดป๊อปข้างมากตรงที่ว่า ถ้าขึ้นก่อนนะเกินอีกครั้งนะเกิน 1686 เนี่ยแม้จะไปที่ 1,690 ถึง 97 เนี่ย มันก็จะน่าจะลงมาปิดแกปคือ 1,668 1,662 อยู่ดี
ครับ
แต่ถ้ามันชิงหลุด 1677 เนี่ยก็คือมันลงมาปิดแกป 1,668 1,662 อยู่ดี
อืม
สรุปแล้วเนี่ยไม่ว่าขึ้นก่อนหรือลงก่อนในอนาคตอันใกล้เนี่ย น่าจะลงมาปิดแกปคือ 1,668 นะฮะหรือ 1,662 อยู่ดีมีคำว่าอยู่ดีตลอด
ครับ
นะฮะครับ เพราะนั้นก็หมายความว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยจะมีการถอยมาคาดว่าจะมีการถอยมา 1,668 69 หรือ 1,662 นะครับแล้วถ้ามีการถอยมา
อืม
1,662 เนี่ยหรือ 1,668 เนี่ยคาดว่าจะมีเด้ง
อืม
ส่วนเด้งเนี่ยเด้งยังไง เด้งแล้วขาขึ้นขาลงมีนิวไฮไหมก็ตอบไม่ได้อยู่ดีครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าเล่นเด้งไว้ก่อนหรือว่าวิธีการที่ดีที่สุดก็คือเลือกตัวที่เป็นขาขึ้นตอนนั้นเพื่อพยายามโฮ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นกลยุทธ์โดย detail แล้วรายละเอียดก็คือว่าสังเกตว่าเอ๊ะที่พูดมาแปลว่ามันจะลงมาอยู่ดีแต่มันจะขึ้นก่อนไหมใช่ไหมครับก็เหมือนเดิมฮะก็คือเกินให้สังเกตการแกว่งอยู่ใน
ครับ
channel มา 1-2 วันแล้วนะครับก็คือถ้ามันออกจาก channel 1686 ได้ก็คือไป 1690 ถึง 1697 ก็ให้ขายอยู่ดี เพราะคิดว่ามันจะลงมานะครับแต่ถ้าเกิดมันหลุดจาก
ครับ
channel มาทางด้านล่าง 1677 คือหลุด 1677ปั๊บก็แสดงว่ามันกำลังไหลลงมาเลย
อืม
แค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นความแตกต่างของมันเนี่ยน้อยมากตรงที่ว่าขึ้นก็ขายลงก็ลงอยู่ดีนะครับขายขึ้นก็ขายใช้ความว่า
ครับ
ใช้แบบชาวบ้านก็ได้ขึ้นขายเพื่อลงแล้วกันนะครับแล้วถ้าลงก็เพื่อลงมา
อืม
1668 1662 อยู่ดีตัวเลขจะสำคัญอยู่ที่
ครับ
162 นะฮะ ถึง 163 ทีนี้ถ้าถามว่าเวลาซื้อ 162 หรือ 166 เนี่ยไอ้โทษ 168 เนี่ยเราควรจะเลือกตัวไหนถ้าเราไม่รู้ว่าเวลาเด้งเด้งแบบไหนเราก็ควรจะเลือกตัวที่ระยะกลางเนี่ยยังเป็น positive ยังเป็น up trend อยู่ นะครับดังนั้นความแตกต่างเนี่ยจึงเป็นอยู่ที่ว่าการเน้นเนี่ยเน้นที่ว่าขึ้นเนี่ยขายลงเนี่ยต้องรอเข้าที่
ครับ
support ของตัวหุ้นแล้วก็เซ็ตด้วยนะครับทั้งสองอย่างเลยนะครับ
อืม เล่นเชิงรับมากกว่าเท่าที่ฟังโทนเล่นเชิงรับมากกว่าใช่ไหม
ผม ครับประมาณนั้นเลยครับคือเล่นเชิงรับถ้าขึ้นไปนี่ฉาบฉวยมากรอขายอย่างเดียวก็ได้เพราะฉะนั้นการเล่นเนี่ยจะเน้นไปที่ตัวที่เป็น
ครับ
positive แล้วก็ตั้งรับนะครับซึ่งมีคอมเมนต์ตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับอย่างต่อเนื่องมาก็จะพบว่านะฮะ มีตัวใกล้1ตัวในกลุ่ม commerce นะครับแล้วก็ มีตัวที่ถึงแล้วอีก1ตัวในกลุ่ม commerce เช่นกันซึ่งเป็นตัวหลักที่เราคอมเมนต์มาตลอด
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าลงต่อเนี่ยกลุ่ม
ครับ
commerce สองตัวเนี่ยน่าสนใจนะครับนี่ยกตัวอย่างนะครับถัดไปกลุ่ม
อืม
transportation เนี่ยจะมีตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อคล้ายๆแกงเนี่ย ถูกแกงยำมาตลอดชีวิตเนี่ยนะครับกำลังมีอาการนะครับก็ใช้เฝ้า นะครับ
ครับ
แล้วก็ถัดไปก็พวกอาหารและยาก็ลองสังเกตยานะครับ ถัดไปก็เป็นพวกกลุ่มฟินเนี่ยที่ เป็นตัวที่เราเคยคอมเมนต์นะครับนะเป็นยานชื่อยานพาหนะส่วนหนึ่งของยานพาหนะอย่างเงี้ยเราก็ลงมาก็ลองเก็งกำไรตัวพวกนี้ดูตัว property ก็มีนะครับ property จะมีตัวหนึ่งที่อยู่ๆวันศุกร์เนี่ยเล่นมาซะแรงเลยหลังจากมี X หรือ M ก็หรือก็ new high มาเพราะฉะนั้นตัวนี้ลงลึกๆก่อนนะให้ไปที่แนวรับของเทคนิคของมันเนี่ยแล้วซื้อนะครับ
ครับ
เกี่ยวกับความสงบนะครับแต่จริงๆมันก็ไม่ได้ อย่างไม่ประมาณเนี้ย
ก็คือพูดง่ายๆก็คือว่าพูดง่ายๆก็คือว่ายังมีตัวในการเลือกเล่นได้เพียงแต่ว่าภาพรวมเนี่ยภาพใหญ่คือภาพใหญ่คิดว่าไปไม่ไกลภาพเล็กคือให้เล่นแบบ
ครับ
ตั้งรับใช่ไหม
ตั้งรับแล้วก็ตั้งรับให้พอดีให้ได้ถ้าใครสนใจคำว่าพอดีแบบไหนก็นอกจากทำเองแล้วก็โทรมาเอา
ครับ
นะครับ
อ่ะเรา
ครับเพราะฉะนั้น
ไปดูเชิญครับเชิญต่อครับ
ทองหรืออะไรไหมฮะ เมื่อกี้ที่พูด
ใช่ครับอยากให้ไปดูทองไปดูน้ำมันด้วยเพราะว่ามีหลายคนถามนะครับ
ครับ ครับ ก็จริงๆแล้ว ระยะหลัง ก็คอมเมนต์ขึ้นมาก็ตรงนะครับเพราะว่าถ้าคุณเอกวิทยาจำได้ก็คิดว่าผมพูดว่าทองกับน้ำมันหลังจากลงไปลึกมันก็จะเริ่มเด้งนะครับเดี๋ยวเราเริ่มเข้าไปใน
ครับ
detail ก่อนนะครับตัวทองที่เป็นทองนะครับตัว GL นะฮะตัว spot นะครับเราพบว่ามันมีการเด้งหนึ่งครั้งแล้วใน time frame 45 นาทีที่เห็นเนี่ยนะครับมันสามารถเด้งต่อขึ้นมาจน 1,970 ก็ได้นะครับหรือ <coughs> ชิงอ่อนตัวมาที่ 1,880 ก็ได้หรือไม่ถึงก็ได้นะครับมันอาจจะเป็น 1,900 กว่าก็ได้หรือ 1,880 ก็ได้แต่ ถ้า 1,880 เนี่ยมันก็เด้งกลับอยู่ดีนะครับทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวเลขแนวแรกที่จะเสี่ยงซื้อนะครับคือ
ครับ
1,900 ต้นๆนะครับอาจจะเป็น 1,904 ถึง 1,906 นะครับนะหรือว่าพอเกิด new impulse เนี่ยซึ่งเราคงไม่เข้าไปในรายละเอียดต้องโทร day trade ต้องคุย day trade แต่ว่าถ้าสมมติพูดถึงแนวรับอ่ะ 1,904 ถึงกับ 1,906 1,880 ถึง 1,884 อย่างนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยหรือว่าขึ้นเลยก็ตามเนี่ยจะมีเป้าหมายย่อยอยู่ที่
ครับ
1,970 บวกลบ
ครับ
นะ 1,970 บวกลบตรงนั้นเนี่ยอาจจะต้องเริ่มระวังแล้วว่าอาจจะมีการปรับฐานครั้งที่2เนี่ยตรงกับแนวก้นตรงนี้พอดีนะครับ
และ ครับ ครับครับ
1,970 บวกลบเพราะฉะนั้นทองก็ยังพอไปได้บ้างนะครับ
น้ำมันล่ะครับ อืม
นะน้ำมันนี่ อย่างที่กล่าวไปว่าตรง 90 ปลายน่าจะเด้งแล้วก็เด้งขึ้นมาแล้วเนี่ยผมว่าพอเด้งมาถึง 110 แล้ววันนี้นะครับตรงประมาณ 110 เนี่ยถึง 113 เนี่ยนะครับหรือ 15 ก็ตามเนี่ย จะเริ่มแกว่งอีกแล้ว นะครับคือแกว่งแบบบรรเทาลงไม่ใช่แกว่งขึ้นนะ
อืม
พอแกว่งบรรเทาลงครั้งนี้เนี่ยมันจะเริ่มยากแล้วเพราะอะไร คำว่ายากคือเริ่มคำว่ายากเพราะว่าแนวที่วิ่งขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วตกลงมาเนี่ย มันเป็น เดี๋ยวนะครับ มันเป็นธรรมชาติที่ว่าพอวิ่งลงมาแรงๆ
ก็ rebound
เวลาแกว่งเนี่ยมันจะ rebound แล้วมันจะเริ่มสร้างกรอบของการแกว่งยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับนี่สมมุติว่าลงมาตรงนี้แกว่งอย่างนี้แกว่งอย่างนี้แกว่งอย่างนี้แล้วสักพักก็ตีกลับขึ้นไปแล้วก็ลงนะครับหรือว่าแกว่งขึ้นไปแรงมากเลยแล้วก็ลงมาแล้วก็ลงมาแล้วก็หลุดลงมาที่87เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ากรอบของการแกว่งเนี่ยอยู่ที่130ถึง100ซึ่งมันกว้างไปนะครับในทางเทคนิคเพราะว่ามันต้องแกว่งอยู่ในกรอบเก่านะครับ
ครับ ครับ
มันคงไม่วิ่งขึ้นไป new high ในสายตาผมนะครับและผมคาดว่ามันอาจจะไม่ new high ประมาณ 65-70% ในระยะ1ปีนะฮะ
ครับ
ในระยะปีเลยคือไม่มีเลยนะครับไม่มีเลยเพราะฉะนั้นก็คาดหวังว่ามัน peak ไปแล้วนะครับแต่ว่ามันอาจจะแกว่งกลับเนี่ยจะได้ one half หรือว่าถึง132ไหมเนี่ย133ไหมเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจ นะครับแต่ว่าช่วงสั้นเลยเนี่ยคือกำลังจะแกว่งถอยลงมาครึ่งทางนะครับคือประมาณ105นะครับเพราะฉะนั้นสรุปความก็คือน้ำมันอาทิตย์นี้นะครับหลังจากที่เทียบกับตัวเลข110ตอนนี้นะครับก็คือแกว่งอยู่ที่115ถึง105มั้ง
ครับ ครับ อืม
นะครับ ครับก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คุยกัน
ชัดเจนครับ